อ่ะวันก่อนนายกลงพื้นที่ที่คลองโอ่งอ่างนะมีสองมุมนะ
อ่า
นายกลงพื้นที่คลองโอ่งอ่างเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยอันนี้ขอมุมนี้ก่อนกันละกันนะคะแล้วเดี๋ยวมุมของนายกลงพื้นที่คลองโอ่งอ่างเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกอนุพงศ์เนี่ยลงพื้นที่ที่คลองโอ่งอ่างไปพูดคุยรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยนะคะโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของเส้นทางการระบายน้ำเนี่ยนะคะ ล่าสุดเนี่ย ก็ได้มีการ สั่งการนายกได้มีการสั่งการกทมนะคะให้แก้ไขปัญหาตามที่ประชาชนแจ้งมาสองเรื่องหนึ่งคือน้ำเน่าค่ะได้มอบหมายให้สำนักการระบายน้ำ ดำเนินการเปิดประตูระบายน้ำคลองโอ่งอ่างเพื่อให้น้ำไหลผ่านไปยังคลองบางลำพูในช่วงจังหวะน้ำขึ้นน้ำลงนะคะทำให้น้ำในคลองโอ่งอ่างไหลถ่ายเทมากขึ้นพอน้ำมันหมุนเวียนเนี่ยมันก็จะได้ลดเรื่องของแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและก็ลดกลิ่นเหม็นด้วยนะคะสองชาวบ้านก็บ่นกันเรื่องรถติดนะคะนายกก็มีการขออภัยเรื่องของน้ำท่วมนะคะนายกก็มีการสั่งการเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังภายในซอยเยาวราชสามสิบห้าจากการตรวจสอบก็พบว่ามีเศษไขมันอุดตันบริเวณท่อระบายน้ำนะคะสำนักการระบายน้ำกทมก็ลงพื้นที่ คือพอนายกลงปุ๊บสะท้อนปัญหาปุ๊บลงพื้นที่ทันที
ครับ อ่า
นะคะทีนี้พอนายกลงพื้นที่เนี่ยนะคะโดยเฉพาะลงพื้นที่ที่คลองโอ่งอ่างรวมถึงระยะหลังๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนายกไปไหนนะไปสะพาน
ตลาดสะพานขาว
ตลาดสะพานขาวแล้วก็ไปที่คลองโอ่งอ่างคนก็ไปตีความ
อ่า
นะคะตีความทั้งเรื่องการให้สัมภาษณ์ของนายกและตีความเรื่องสถานที่
อ่า
โดยเฉพาะวันที่นายกไปลงคลองโอ่งอ่างเนี่ยมันเป็นวันเดียวกันกับที่เขารับสมัครผู้ว่ากทม
ช่วยเขาหาเสียงหรือเปล่าอ่า
อ่าและรวมถึงนายกไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แล้วมันบังเอิญบังเอิญว่าคนสามารถตีความได้ว่ามันไปเข้ากันกับนโยบายของผู้สมัครของคุณอัศวินว่ากรุงเทพต้องไปต่อ
อ่า อืม
มันก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมาะควรแล้วหรือเปล่าที่นายกจะลงพื้นที่แล้วทำให้คนอาจจะเข้าใจผิดว่านายกเนี่ยไปเชียร์ผู้สมัครคนไหนเป็นพิเศษไหม
อ่าอ่า ครับ
เอ็นเอียงไม่โปร่งใสหรือเปล่า
ไปลงพื้นที่ที่คลองโอ่งอ่าง
แล้วคลองโอ่งอ่างเนี่ยได้รางวัลในช่วงยุคของผู้ว่าอัศวิน
อ่า อ่า
อย่างเงี้ย
เหมือนกับไปตอกย้ำเนี่ยผลงานของอัศวินเขาอะไรเงี้ยนะอ๋อ
อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปล่าสุดเนี่ยทางกกตนะคะได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้การันตีบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ผิดในการลงพื้นที่นะคะคุณสำราญตันพานิชผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครนะคะบอกว่ากรณีที่มีพรรคการเมืองเรียกร้องขอให้ตรวจสอบพลเอกประยุทธ์ว่าลงพื้นที่ที่คลองโอ่งอ่างกับตลาดสะพานขาวเนี่ยจะเข้าข่ายหาเสียงช่วยผู้สมัครหรือเปล่านะคะ
อ่า
เอ่อบอกว่าส่วนตัวเห็นว่านายกลงพื้นที่ตามหน้าที่ของท่าน ยังไม่มีผู้สมัครคนใดมาเกี่ยวข้องหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับผู้สมัครคนใด ส่วนการ จัดเนี่ยนะคะขออนุญาตนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการรายงานเรื่องของความผิดปกติอะไรแต่อย่างใดแต่ก็บอกว่าตามความเห็นส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่านายกไม่ผิด
ครับ
เพราะมันไม่ได้ไปเชื่อมโยงอะไรกับใครทั้งนั้น
คือ ถ้าจะบอกว่านายกนายกลงพื้นที่ตรงนี้แล้วถ้ากลับไปช่วยคนนั้นคนนี้หาเสียงเนี่ยมันก็ ว่าอย่างนี้นายกทำตัวลำบากเลยนะ คือถ้าไปต่างจังหวัดอ่ะสมมติเขาเลือกผู้ว่ากทมไปต่างจังหวัดแล้วกันเดี๋ยวก็บอกนี่เตรียมตัวจะยุบสภาอีก อะไรอย่างเงี้ยนะขยับอะไรก็ไม่ได้คือถ้าไปแล้วเขาไปบอกโอเคไปเลือกเบอร์นู้นเบอร์นี้เบอร์นั้นอย่างนั้นมันชัดเจน
<laughs> ค่ะ
แล้วไอ้ที่นายกบอกว่าให้เลือกคนที่อะไรนะเป็นนักปฏิบัติเนี่ย
อืม
ไม่ใช่อยู่ๆนายกพูดเองนะถ้าไปดูข่าววันก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเขาถามขึ้นมา
ค่ะ
ว่าจะฝากข้อคิดอะไรยังไงนายกก็พูดไปนะคือ
อืมอืม
ประชาชนก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อนายกประชาชนอาจจะบอกไม่ฉันไม่เลือกหรอกนักปฏิบัตินะ
อืมอืม
ฉันจะเลือกนักทฤษฎี ก็แล้วแต่
คือมันมีมันมีประโยคนึงคุณเบลเมศที่นายกให้สัมภาษณ์เขานายกพูดอย่างนี้บอกว่า ถ้าจะหาเสียงลองถามต่อไปสิว่าของเดิมที่ทำมาแล้วมีอะไรบ้างเขารู้หรือยังและจะทำอะไรต่อตรงนั้นหรือจะไปทำอะไรใหม่ถ้าจะมารื้อทิ้งทั้งหมดถามว่าจะไปได้อย่างไร
อ่า
คำว่าจะทำอะไรต่อมันเลยไปสอดรับกับสโลแกนของคุณอัศวินที่บอกว่ากรุงเทพต้องไปต่อแบบบังเอิญบังเอิญ
อ๋อ เออก็ก็ก็พูดหลักการทั่วไปอ่ะ